ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆแฟนเมฟแฟน GartoonNew ทุกคนกันด้วยนะครับในวันนี้อยู่ผมเต้ยคนเดิมเพิ่มเติมที่ GartoonNew อีกเช่นเคย ในวันนี้นะครับเราก็อยู่กับอนิเมะเรื่องแมงมุมว่าไงข้องใจเหรอคะ ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้นะครับก็ทำการฉายอยู่แหละล่าสุดเนี่ยก็อยู่ที่ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ละ และในตอนที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันก็มีตัวละครสองตัวเนี่ยที่ผมอยากจะพูดถึงอย่างมากเลย คือมันเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกประทับใจแหละแต่ก็รู้สึกว่า มันมีมูลเหตุหลายๆอย่างจนทำให้เกิดมาเป็นตัวละครตัวนี้อ่า แล้วชื่อคลิปเนี่ยมันก็บ่งบอกแล้วด้วยว่าโดนฆ่ายกหมู่บ้านเพราะชิโร่สั่งเก็บอ่ามันยิ่งทำแบบว่าให้เราสนใจกันใช่ปะล่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าใครที่อ่านนิยายแล้วเนี่ยก็จะรู้เลยแหละเพราะว่าในเนื้อหาในตอนเนี้ยจะเป็นเนื้อหาของนิยายเล่มสิบ แล้วก็ผนวกกับนิยายของเล่มห้าด้วยซึ่งเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันตอนที่อนิเมะกำลังฉายอยู่เลยแล้วทีเนี้ยเราจะรู้ประวัติความเป็นมาของตัวละครสองตัวนี้ได้เนี่ยก็ต้องอ่านนิยายเล่มสิบเพราะว่าเป็นการเท้าความเนาะตัวละครที่เราจะพูดถึงกันนั้นก็คืออาซากะกับคูนิฮิโกะสองตัวละครตัวนี้ก็เป็นสองตัวละครที่ปรากฏตัวออกมาในนิยายเล่มห้าโดยประมาณในตอนที่พระเอกของเราหรือก็คือไอ้ชุนเนี่ยแหละไปเจอกับพวกพี่น้องพ้องพี่ที่อยู่ห้องเดียวกันในหมู่บ้านของเอลในตอนเนี้ยก็เราจะได้รู้ว่าเอ้ยมีสองตัวละครเนี่ยอยู่ในกลุ่มนี้ด้วย ซึ่งสองตัวละครเนี่ยก็เป็นนักผจญภัยมาก่อนแต่ก่อนที่จะเป็นนักผจญภัยเนี่ยก็ผ่านเรื่องราวเลวร้ายต่างๆมา ตอนเนี้ยผมจะขอเล่าย้อนความก่อนเนาะ หลังจากที่ชิโร่ของเราเนี่ยได้ทำการแปลงร่างเป็นร่าง น้องแมงมุมที่มีร่างคนอยู่ข้างบนน่ะอ่าในตอนนั้นน้องแมงมุมก็ มีพลังอยู่ใช่ปะล่ะยังมี status อยู่แต่หลังจากที่น้องเนี่ยได้กลายเป็นเทพไปแล้วเนี่ยน้องเนี่ยก็ไร้ซึ่งพลังเรียกได้ว่าอ่อนปวกเปียกมากๆที่ต้องใช้คำว่าไร้พลังเนี่ยเพราะว่าในช่วงนี้น้องอ่ะไม่สามารถใช้ status ได้หรือเรียกได้ง่ายว่าน้องเนี่ยอยู่นอกเหนือจากระบบไปแล้ว และด้วยความสามารถหลายๆอย่างที่น้องมีเนี่ยมันยังไม่ถึงกับว่าที่น้องสามารถใช้ได้หรือเรียกง่ายว่ายังไม่คุ้นเคยกับพลังที่น้องมีในตอนนี้แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่น้องสามารถที่จะควบคุมพลังที่ตัวเองมีได้หรือพลังของเทพเจ้าเนี่ยน้องเนี่ยจะยกระดับความเก่งกาจของน้องขึ้นไปอีกระดับหนึ่งโดยที่แบบว่าเก่งกว่าตอนที่เป็นร่างแมงมุมที่มี status ซะอีก และในช่วงเวลานั้นน่ะชิโร่ของเราเนี่ยก็คือน้องแมงมุมของเรานะ ก็อยู่ในการดูแลของจอมมาร ในตอนนี้เองพอกลับไปที่แผ่นดินของจอมมารก็เกิดการปฏิวัติเกิดการนู่นนี่นั่นในช่วงนั้นน่ะน้องชิโร่ของเราหรือน้องแมงมุมของเราเนี่ยก็เรียกได้ว่า มีความสามารถบ้างแล้วหรือเรียกได้ว่าพัฒนาขึ้นมาอยู่ระดับที่เก่งพอตัวแล้วเช่นกันในช่วงนั้นน่ะมันเป็นช่วงที่ เอลอะ กำลังช่วยสนับสนุนคนให้ก่อกบฏในแผ่นดินของจอมมารหรือก็คือช่วยเผ่าปีศาจในการก่อกบฏ โอกาจังเนี่ยก็ในตอนนั้นยังแบเบาะอยู่เลย ในตอนนี้ทางฝั่งของชิโร่เนี่ยก็มีทั้งน้องดูดเลือดทั้งน้องยักษ์อ่าตัวละครผู้กลับชาติมาเกิดอยู่ทางฝั่งนี้หมดเลยสามคนละ ในตอนเนี้ยโอกาจังเนี่ยก็ได้เจอกับน้องแรดนั่นแหละก็คือน้องยักษ์ ก็เกิดการต่อสู้กันไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บไอ้เรื่องนี้ข้ามไปก่อน ประเด็นก็คือทางฝั่งผู้ก่อกบฏอ่ะมันแพ้ เพราะว่าน้องชิโร่ของเราอ่ะได้รวบรวมข้อมูลผู้ก่อกบฏมาเรียบร้อยแล้วว่าว่าใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังนู่นนี่นั่น แล้วน้องชิโร่ก็ทำการตบตะหลังไอโพติมัสที่ส่งกำลังเสริมพวกเอลมาด้วย เล่นเรียกได้ว่า ระเบิดระเบ้อเถิดเทิงเลยทีเดียวทำเอาโพติมัสเนี่ยสูญเสียกองกำลังไปจำนวนหนึ่งเลยทีเดียว แล้วก็ไอพวกปีศาจเนี่ยก็ถึงกับรับรู้ได้เลยว่าชิโร่เนี่ยเป็นตัวตนที่อันตรายมากๆ อันตรายที่ประมาณว่าเคลื่อนไหวแบบยังไง เหมือนเป็นดวงตาของจอมมารนะรู้ว่าทุกคนใครเป็นไส้ศึก รู้ว่าคนนี้ทำอะไรได้ คนนี้ทำอะไรบ้าง คือสามารถเก็บได้ตลอดอะอารมณ์ประมาณว่ารู้อยู่นะ จับตาดูอยู่นะ น้องชิโร่อะ อารมณ์คือแบบโคตรโหด โอกะจังเนี่ยหรืออาจารย์เนี่ยรอดออกมาได้ แล้วชิโร่ก็รู้ว่าอาจารย์เนี่ยเฮ้ยกำลังหนีอยู่นะ ทีเนี้ยด้วยความที่ตัวเองอะไม่สามารถที่จะไปเข้าไปหาอาจารย์ได้ทันที เพราะว่าในร่างของโอกะจังอะมีสิ่งที่โพติมัสฝังร่างเอาไว้อยู่นั่นก็คือปรสิต ซึ่งโพติมัสอะสามารถที่จะเข้ามายึดร่างของโอกะจังได้ทุกเมื่อ ให้อารมณ์ประมาณนั้นเลย ดังนั้นน่ะเพื่อไม่ให้โอกะจังอ่ะโดนยึดร่างไปใช่ป่ะ เพราะถ้าเกิดโดนยึดร่างไปแล้วครั้งหนึ่งอ่ะก็เท่ากับว่าตายไปแล้วนั่นเอง ดังนั้นชิโร่น่ะไม่ต้องการให้โพติมัสน่ะมายึดร่างของโอกะจัง โอกะจังอ่ะอย่างที่เรารู้กันที่ผมเคย spoil ไปครั้งก่อนอ่ะ โอกะจังเมื่อชาติที่แล้วอ่ะเป็นผู้มีพระคุณของน้องชิโร่ใช่ปะล่ะ ดังนั้นชิโร่จะไม่มีทางทำให้ผู้มีพระคุณของตัวเองอ่ะต้องลำบากอย่างแน่นอน ดังนั้นน่ะชิโร่ของเราอ่ะก็เลยเพิ่มมูลค่าให้กับโอกะจังเนาะ ถ้าเกิดสมมติว่ากลับไปอยู่กับโพติมัสอย่างเงี้ยอย่างน้อยเต็มที่ก็เป็นตัวประกันที่มีคุณค่าได้ใช่ปะก็คงจะไม่คิดทำอะไรกับโอกะจังแน่นอน โพติมัสก็คงจะเป็นเช่นนั้น ในตอนนี้เองก็โอกะจังเนี่ยก็กำลังหนีออกจากแผ่นดินของเผ่าปีศาจใช่ไหมล่ะ น้องชิโร่เนี่ยก็ทำการให้มีคนไปช่วยเหลืออะไรบ้างนั่นแหละ ให้พวกปีศาจที่เผ่าเอลคอยสนับสนุนเนี่ย ก็ไปสั่งให้พวกปีศาจพวกนั้นไปช่วยสนับสนุนให้เอลเนี่ยหนีรอดออกไปได้ เคลียร์ในแผ่นดินของตัวเองเสร็จแล้วใช่ป่ะ แต่ประเด็นก็คือการจะออกจากแผ่นดินของปีศาจได้เนี่ยมันก็ต้องผ่านพรมแดนใช่ไหมล่ะ ตรงพรมแดนน่ะมันก็ดันมีหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งเป็นหมู่บ้านของโจร โจรพวกนี้มีอาชีพนั่นก็คือการฆ่าเผ่าปีศาจหรือฆ่าไอ้พวกปีศาจที่ลักลอบออกมา หรือว่ามันให้อารมณ์ประมาณว่าเหมือนเป็นการลาดตระเวนนั่นแหละ โดยที่ใครที่ออกมาจากเผ่า ใครที่ออกมาจากแผ่นดินฝ่ายตรงข้ามเงี้ยทางฝั่งปีศาจเงี้ยก็ถือว่าเป็นศัตรูหมด คติพจน์ของหมู่บ้านนี้เลยนะก็คือ คนในเป็นมิตรคนนอกนั้นไม่เกี่ยว อารมณ์ประมาณว่าคนนอกกูเกลียดหมด เออ เห็นปุ๊บก็ฆ่าทิ้งชิงของอะไรอย่างนี้ ทางโอกาสจังถ้าเกิดสมมติออกมาจากเผ่าปีศาจเงี้ยไงก็ต้องโดนเก็บ แล้วประเด็นคือทำยังไงไม่ให้โดนเก็บล่ะ น้องชิโร่เนี่ยก็ต้องคิดหาวิธีใช่ปะล่ะ และในที่สุดน้องชิโร่ก็ได้เจอบางสิ่งบางอย่างในหมู่บ้านหลังนั้น นั่นก็คือในหมู่บ้านหลังเนี้ยดันมีชาวต่างโลกอยู่อีกสองคนอีก ซึ่งได้บอกได้เลยว่าทำให้น้องชิโร่ของเราเนี่ยปวดหัวมากว่าจะทำไงกันดี ตอนแรกก็คิดว่าคงจะไปรับไอ้ตัวสองคนนี้ออกมาจากหมู่บ้าน แต่หมู่บ้านเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านที่หัวรั้นมาก ถ้าเกิดจะไปเข้าไปเอาเด็กในบ้านเขาก็คงต้องมีการฆ่าฟันกันนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าไปฆ่าฟันอย่างนี้แล้วไปเอาชิงตัวเด็กมาอย่างเงี้ย เด็กทั้งสองคนไม่โกรธตายห่าเลยเหรอ อ่า พอคิดได้แบบนี้ปุ๊บ อารมณ์มันก็เหมือนกับว่าพอไปชิงตัวเด็กมาเสร็จฆ่าพ่อแม่เขาเสร็จ เอามาเลี้ยงอย่างเงี้ย ก็เหมือนกับการเลี้ยงงูเห่าใช่ป่ะ เขาก็ต้องคิดอาฆาตแค้นใช่ไหมล่ะ เผลอๆคงจะสร้างปัญหาให้อีก ดังนั้นน่ะ ก็คิดว่าไม่ควรเอาปัญหาไว้ที่ตัวเองหรอก ควรที่จะเอาปัญหาไว้ที่อื่นใช่ป่ะล่ะ การที่เราไปช่วยไว้แล้วก็ไปฆ่าพ่อแม่เขาแล้วก็ชิงตัวเขามาเขาคงจะโกรธนะน่าดู ชาวต่างโลกอ่ะ ดังนั้นเพื่อไม่ให้มันบานปลายใช่ไหมล่ะ ก็คิดว่า นั้นก็ไปฆ่าล้างบานไอ้หมู่บ้านนี้เลยละกัน แล้วก็ปล่อยให้เด็กสองคนเนี่ยรอดไป ชาวต่างโลกคนเนี้มันจะได้แบบว่ามีชีวิตอิสระใช่ไหมล่ะ ถึงจะมีความแค้นแต่ก็ไม่เป็นไร และก็คืออีกหนึ่งเหตุผลเลยนะว่าทำไมถึงต้องทำลายหมู่บ้านนี้ ในอนาคตอ่ะจอมมารก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าจะบุกเอากองทัพของเผ่าปีศาจเนี่ยไปบุกทำลายเผ่ามนุษย์ใช่ปะล่ะ เพื่อฟื้นฟูพลังงานให้กับโลก ดังนั้นน่ะยังไงไอ้คนในหมู่บ้านเนี่ยก็ต้องตายอยู่ละ เพราะถ้าเกิดกองทัพปีศาจจะเดินทัพอ่ะ คนที่อยู่ทางแถบชายแดนยังก็ต้องตายก่อน ดังนั้นน่ะไม่ว่าช้าหรือเร็วอ่ะหมู่บ้านเนี่ยก็ต้องถูกกำจัด และถ้าเกิดสมมติว่าเด็กพวกนี้ยังอยู่ที่หมู่บ้านอยู่ตรงนี้ต่อไปอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นการที่ทำให้เด็กพวกนี้ต้องตายใช่ปะล่ะ ดังนั้นสู้ให้ทำลายเร็วไปเลยละกัน หลังจากนั้นก็ให้เด็กพวกนี้หนีออกไปก็จบ แต่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นวิธีที่โหดร้ายมากๆ แต่นี่ก็เป็นข้อดีที่ทำให้อาจารย์เนี่ยสามารถหนีออกมาจากเผ่าปีศาจได้ โดยที่ไม่โดนโจมตีจากโจรพวกนี้ใช่ปะล่ะ และเพื่อเป็นการช่วยเด็กพวกนี้ด้วยก็เป็นการที่ว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสามตัวเลยทีนี้ อ่า คำถามคือจะส่งใครไปดีล่ะ เพื่อไปล้างบานไอ้หมู่บ้านพวกนี้ แน่นอนล่ะครับว่าคนที่สามารถไว้ใจได้แล้วก็เคลื่อนที่ได้เร็วที่สุด มีความคล่องตัวและมีความแข็งแกร่งมากพอที่จะโค่นล้มมนุษย์ชาวโจรพวกเนี้ย ทั้งหมู่บ้านโดยที่ไม่ฆ่าเด็ก และเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันโดยที่เราสามารถบอกข้อมูลจริงๆไปได้ แน่นอนนะคะว่าต้องเป็นคนที่ไว้เนื้อเชื่อใจพอสมควร นั่นก็คือคนติดตามของ น้องผีดูดเลือดเมลาโซฟิส แน่นอนว่าเมลาโซฟิสเนี่ยก็รู้ว่าสถานการณ์เป็นยังไงเกิดอะไรขึ้น พวกนั้นเป็นใครทำไมต้องไว้ชีวิต แน่นอนล่ะ รู้ทุกอย่าง ในตอนนี้เองเมลาโซฟิสเนี่ยก็เป็นคนรับหน้าที่ในการไปสังหาร แล้วก็ล้างบาน ทำให้เด็กสองคนเนี่ยชาวต่างโลกเนี่ยจดจำใบหน้าจดจำชื่อ ถึงแม้ว่าในตอนนั้นน่ะมันจะเป็นการฆ่าที่เลือดเย็นมาก เด็กสองคนเนี่ยต้องอยู่ในเหตุการณ์ที่ว่าหมู่บ้านตัวเองถูกฆ่าถูก ทำลายย่อยยับ ตัวเองนั้นแบบตั้งหลักไม่ทันอ่ะ เหมือนกับทุกอย่างพังพินาศรวดเร็วหมด ถึงกับร้องไห้เลยทีเดียว เศร้าอ่ะ เออเด็กสองคนเนี้ย แต่ก็มันเป็นวิธีเดียวอ่ะ ยังไงทุกคนก็ต้องตายอยู่แล้วอ่ะ เพื่อจะให้โลกเนี้ยฟื้นคืนสภาพใช่ปะล่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะ มันก็ พูดว่ามัน ยังไงก็ต้องตายอ่ะ เออ ก็รู้สึกว่า เออ มันยังไม่ต้องเจอ พอเคลียร์ปัญหาเรื่องพรมแดนเสร็จแล้วเนี่ย ก็เหลืออีกจุดหนึ่งที่ต้องไปเคลียร์ นั่นคือฝั่งมนุษย์ ฝั่งมนุษย์น่ะเราก็ต้องพูดถึงพระสันตะปาปาใช่ปะล่ะ พระสันตะปาปาก็ไม่ถูกกับเอลฟ์เพราะเอลฟ์เป็นพวกของโพติมัสใช่ไหมล่ะ ดังนั้นการจะปล่อยให้พวกเอลฟ์ผ่านไปเนี่ยก็คงจะไม่ได้ ดังนั้นชิโร่เนี่ยจะต้องไปคุยกับพระสันตะปาปาโดยมีจอมมารไปด้วย ก็ teleport กันไป ในตอนนั้นเองพระสันตะปาปาก็ออกมาต้อนรับแหละ ต้อนรับแบบตกใจนะว่าเฮ้ยมาไงวะเนี่ยอะไรอย่างนี้จากนั้นคุยธุระกัน จอมมารก็เข้าประเด็นเลยก็คือ บอกว่าโอกะจังอะ เป็น อาจารย์ของผู้กลับชาติมาเกิดนะจำนวน ยี่สิบหก คนอะไรก็ว่าไป ในตอนนั้นเองก็พระสันตะปาปาก็รู้ข้อมูลนะว่าโอกะจังอะมี skill ที่มีชื่อว่าสมุดรายชื่อ สมุดรายชื่อนะสามารถรู้ว่าคนคนนั้นอยู่ที่ไหน จะตายเมื่อไหร่ เป็นอะไร ป่วยแข็งแรงปลอดภัยดีไหม ถ้าเกิดว่าโพธิมัสเนี่ยได้ตัวโอกะจังไปเนี่ยก็ทำให้รู้ว่ามีผู้กลับชาติมาเกิดอยู่ที่ไหนบ้าง นั่นจึงเป็นเหตุที่ทำให้โพธิมัสเนี่ยสามารถรวบรวมผู้กลับชาติมาเกิดได้ตลอด และเร็วกว่าก้าวหนึ่งเสมอ เร็วกว่าพระสันตะปาปาเร็วกว่าจอมมาร ในตอนแรกที่พระสันตะปาปาได้รู้ข้อมูลตรงนี้นะ ก็มีรังสีที่จะฆ่าอาจารย์โอกาเนี่ยทิ้งเลยทันทีเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าโพธิมัสไม่มีโอกาอย่างเงี้ย ก็เท่ากับว่ารวบรวมผู้กลับชาติมาเกิดไม่ได้ รวบรวมคนที่แข็งแกร่งไม่ได้ใช่ไหมล่ะ อ่าอย่างนี้ก็ทำให้น้องชิโร่ของเราเนี่ยใจตกเลยนะ ใจตกนะตุ่มเลยแบบว่า เฮ้ยอะไรวะทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้เนี่ยอะไรอย่างนี้ แต่ก็ อย่างที่จอมมารอธิบายไปเนาะ จอมมารก็พยายามอธิบายนะว่า โอกาจังก็เป็นผู้มีพระคุณของน้องชิโร่ใช่ไหมล่ะ จอมมารก็บอกเล่าไปเลยว่าเออพระสันตะปาปาน้องโอกาจังเนี่ยชิโร่ต้องการปล่อยให้รอดนะ ต้องการจะช่วยนะ เพราะว่าโพธิมัสเนี่ยฝังปรสิตเอาไว้ในตัวของโอกาจัง แล้วทีเนี้ยน้องชิโร่ต้องการช่วย ดังนั้นน่ะก็เลยมาขอร้องให้ปล่อยให้เอลฟ์กลุ่มนี้ผ่านไปได้ไหม นี่คือเรื่องแรกที่จอมมารขอ โดยที่สิ่งตอบแทนที่จอมมารจะต้องจ่ายก็คือ กำจัดพวกเผ่าเอลฟ์ไปหรือคือกำจัดโพธิมัส ประเด็นก็คือถ้าเกิดสมมุติอยากจะช่วยโอกาจังอะยังไงก็ต้องกำจัดโพธิมัส ถ้ากำจัดโพธิมัสได้ ปรสิตที่ถูกฝังอยู่ในตัวของโอกะก็จะถูกกำจัด นี่เป็นวิธีเดียวที่สามารถกำจัดปรสิตที่อยู่ในตัวของโอกะจังได้ ดังนั้นต้องทำลายโพธิมัส คือถ้าเกิดกำจัดโพธิมัสได้เนี่ย พวกเอลฟ์นี่ก็เท่ากับว่าสูญเสียแกนหลักไปเลยนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการเป็นค่าตอบแทนนะ เพราะว่าพระสันตะปาปาเนี่ยก็อยากให้โพธิมัสเนี่ยถูกกำจัดโดยเร็วเหมือนกัน ดังนั้นก็ตกลงดีลกันไป แล้วในเรื่องที่สองเนี่ยที่คุยกันก็คือ จอมมารก็แกล้งถามนะว่าประมาณว่ารู้ไหมว่าตรงชายแดนมีหมู่บ้านนึงที่ถูกทำลาย พระสันตะปาปาก็บอกว่ารู้ ในตอนนั้นเองก็มีการบอกโดนน้องจอมมารนะว่าเออให้รับไอเด็กพวกนี้ไปที จะไปใช้ประโยชน์ด้วยก็ได้ ก็อารมณ์ประมาณว่าให้ความปลอดภัยให้ที่พักพิงอะไรอย่างเงี้ยแหละ และให้เด็กพวกนี้ปลอดภัยจะไปใช้ประโยชน์ยังก็ได้แล้วแต่ ก็คือให้เด็กพวกนี้มีชีวิตรอดต่อไปนั่นเอง นี่ก็เป็นสิ่งที่ชิโร่ของเราแล้วก็จอมมารเนี่ยหวังเนาะว่าให้ผู้ชาวต่างโลกเนี่ยปลอดภัย ถึงแม้ว่า พวกเด็กพวกเนี้ยในอนาคตอาจจะมีความเกลียดชังต่อ พวกน้องชิโร่บ้างก็เหอะแต่ก็เนาะ มันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นอะเพราะยังไงคนในโลกก็ต้องตายมากกว่าครึ่งอยู่แล้วแหละ เพื่อให้โลกนี้ฟื้นคืนชีพ ฟื้นคืนพลังงานอะเนาะ ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งที่คิดว่ายังก็ต้องมีคนตาย นี่จึงเป็นที่มาของสองตัวละครนี้ อาซากะกับคุนิฮิโกะ แล้วพวกมึงคิดยังไงครับสำหรับสองตัวละครนี้คิดว่าเศร้าไหม น่าเสียใจกับเขาไหมที่ดูว่าโดนล้างบางแบบอย่างนั้นเลย ถ้าคิดเห็นยังไงก็เมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองอ่านดูทุกคอมเมนต์เลย ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ